มีย่าส่งข้อความเสียงมา หนูขอเปิดเข้าไปฟังแป๊บ
Happy birthday นะแก ฉันแบบแค่ตื่นเต้นแก18ยังอะแต่นี้แค่17 Oh my god ฉันสัญญาว่าปีนี้ฉันจะเรียกแกว่าพี่ Happy birthday มีความสุขมากๆ ฉันอุตส่าห์นอนเที่ยงคืนเพราะว่าฉันจะแฮกแกเลยนะเว้ย Happy birthday จ้า
เขิน thank you ทุกคนนะย่าบอกว่าปีนี้จะเรียกหนูว่าพี่ ฉันไม่ให้พวกแกฟังหรอก ไม่ได้ยินเสียงหรอ อะไร ได้ยินหรอ จริงเหรอ ทุกคนขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับ ขอให้หนูรวยๆ สาธุสาธุ ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้รวยๆ สาธุสาธุ รวยๆ แล้วก็ไปพันแฟนสาธุสาธุแน่ขอให้พี่ถูกหวยใช่จะได้มีเงินมาเป็นหนู